จารย์ครับ จำเป็นต้องคำนวณ Risk Reward Ratio ทุกครั้งก่อนเปิดไม้ไหมครับ
Risk reward ratio นะครับก็คือความเสี่ยงต่อการเทรด เช่นถ้าเรามี stop loss หนึ่ง ส่วน และเป้า ที พี ของเราเนี่ยอยู่ด้านบนตรงนู้นแล้วเราดูแล้วว่ามันเป็น สอง ส่วนของ stop loss อันนี้จะเรียกว่า risk reward ratio หนึ่ง ต่อ สอง ก็คือเสี่ยง หนึ่ง แต่ได้ สอง ถ้าเป็นผมนะครับผมจะคำนวณตัว risk reward ratio ทุกครั้งนะฮะในการเทรดก็ควรจะต้องมี หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ขึ้นไปนะครับถ้าดูทรงแล้ว stop loss อย่างกว้างเลยจุด ที พี มีนิดเดียว ไม่คุ้มค่าการเทรด แบบนี้ผมก็จะไม่เข้าออเดอร์นะครับเพราะว่าทุกครั้งที่เราเข้าออเดอร์เนี่ยเราจะมองในกรณีที่เลวร้ายที่สุด หรือคิดง่ายๆให้คิดว่า win rate เราอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้า win rate เราอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และ risk reward ratio อยู่ที่ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง บางทีก็อาจจะต้องคิดนิดนึงนะครับว่าจุดเข้านั้นมันคุ้มค่าหรือเปล่า แต่ว่าถ้า win rate เรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว risk reward ratio มัน หนึ่ง ต่อ สอง แบบนี้เราเอา กรณีเสียเนี่ยก็คือเสีย หนึ่ง ส่วน แต่กรณีชนะเนี่ยเราได้ สอง ส่วน แบบนี้ถือว่าคุ้ม หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดห้า อันนี้ก็ถือว่าคุ้ม หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ถ้า win rate ยังไม่สูงเนี่ยเราก็จะคิดนิดนึงแล้วว่าเราจะเข้าออเดอร์ดีหรือเปล่ากราฟมันไม่ได้สวยงามตามที่เราวิเคราะห์ไว้อย่างนั้นนะครับ ดังนั้นในการเทรดแต่ละครั้งให้ดูเรื่อง risk reward ratio ความคุ้มค่าในการเทรดด้วยครับ